สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้ NEORNEE Tactical กลับมาพบกับพี่ๆทุกท่านอีกครั้งนะครับ วันนี้จะมารีวิว Glock 17 Gen 4 และ Gen 5 นะครับ สุดหล่อทั้ง 2 ตัว Full Size นะครับ เป็น 2 ตัวนี้ครับ ก่อนอื่นกาแฟก่อนนะครับ วันนี้พี่ๆขอกันมานะครับว่าอยากจะให้รีวิว 2 กระบอกนี้นะครับว่าลักษณะความแตกต่างของมันนะครับ มิติหรืออะไรที่ตัวไหนบ้างที่สามารถจะเอามาใช้ร่วมกันได้นะครับ มาดูกันเลยดีกว่าเนาะนะครับ ก่อนอื่นขออนุญาตเคลียร์นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ Glock 17 เนี่ยเป็นปืนระดับ full size นะครับ ใช้กันเพื่องานสนามนะครับเป็นหลักนะครับ เป็นตัวเต็มนะครับ Glock 17 เนี่ยเริ่มผลิตกันตั้งแต่เพื่อขายทางพาณิชย์เนี่ยตั้งแต่ปี 1983 นะครับ เป็น Generation 1 นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย Glock 17 เนี่ยเปลี่ยน Generation จาก Gen 1 เป็น Gen 2 ไป Gen 3 เมื่อปี 1995 นะครับ จากนั้นเปลี่ยนมาเป็น Gen 4 ตัวเนี้ยนะครับ ซึ่งเป็นกระบอกนี้นะครับ เมื่อปี 2010 นะครับ โดยการเปลี่ยน texture ด้ามนะครับ เปลี่ยนขนาดของด้ามนะครับ เปลี่ยนปุ่มปลดแม็กนะครับ จากนั้นปี 2016 ที่ผ่านมานะครับ เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา Glock ได้ออก Generation 5 ซึ่งก็คือตัวนี้นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเปรียบเทียบกันให้ดูนะครับ ระหว่าง 2 กระบอกนี้นะครับ พูดกันถึงข้อดีข้อเสียนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ขออนุญาตให้ดูมิติภายนอกกันก่อนนะครับ มิติภายนอกเท่ากันนะครับ ด้านกว้างด้านยาวนะครับ วางทับกันมิดครับ ดูด้านบนนะครับ Glock 17 เนี่ยเป็นปืนขนาด 9 มิลลิเมตรนะครับ บรรจุ 17 นัดนะครับ บรรจุ 17 นัดนะครับ แมกกาซีนมี 17 นัดนะครับ ถ้าเป็นภาษาบ้านเราก็ 17 บวก 1 เนาะนะครับ Gen 4 กับ Gen 5 นะครับ Gen 5 เนี่ยด้านซ้ายของสไลด์เนี่ยจะเขียนไว้นะครับ บอกไว้ว่าเป็น 17 Gen 5 นะครับ Gen 4 ก็จะเขียนไว้ Gen 4 นะครับ อันนี้ติดกันลื่นไปแล้วนะครับ รุ่นเดิมนะครับ 17 Gen 4 เนี่ยจะทำผิวเป็น Parkerize อยู่นะครับ ส่วนรุ่นใหม่เนี่ยเป็น NDLC แล้วนะครับ รับประกันว่าทนทานกว่ารุ่นเดิมนะครับ ที่ทำผิวและรมดำแบบรุ่นเดิมนะครับ เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดนะครับ ปลายสไลด์ของ 17 Gen 5 ปาดสอบนะครับ ไม่ได้ตัดตรงแบบ Gen 4 นะครับ เป็นปาดสอบนะครับ เพื่อทำให้ง่ายต่อการพกเข้าซองหรือชักออกซองนะครับ ทีนี้มาดูข้อแตกต่างกันดีกว่านะครับ ระหว่าง Gen 4 กับ Gen 5 นะครับ Gen 5 นะครับ ปลดสไลด์จะมี 2 ข้างนะครับ ปืนรุ่นนี้ทำมาเอาใจคนถนัดซ้ายนะครับ ปุ่มปลดแม็กสามารถย้ายข้างได้นะครับ Gen 5 จะมีสลักตัวเดียวนะครับ ด้านซ้าย ส่วน Gen 4 จะมีสลัก 2 ตัวนะครับ Gen 5 จะมีอยู่สลักเดียวนะครับ ปุ่มปลดแม็กเหมือนกันนะครับ เฟรมด้านหน้านะครับ ด้านหน้าด้ามนะครับ ของ Gen 5 ไม่มีร่องนิ้วแล้วนะครับ สำหรับ Gen 4 เนี่ยมันจะมีร่องนิ้วอยู่ด้านหน้านะครับ อันนี้แล้วแต่ท่านที่ชอบนะครับ บางท่านบอกว่าที่มีล็อกนิ้วแบบนี้เป็นข้อดีนะครับสำหรับคนมือใหญ่เนี่ยจับมันจะได้เต็มไม้เต็มมือนะครับ แต่ส่วนตัวผมนะ ส่วนตัวผมชอบแบบที่มันมีร่องนิ้วแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเป็น Gen 5 เนี่ย มันไม่มีร่องนิ้วครับ แบบนี้ครับ อาจจะเป็นเพราะความคุ้นเคยของเรามากกว่าเนาะ ถ้าไม่มีร่องนิ้วเนี่ย คนมือเล็กก็สามารถจับได้นะคือเวลาจับเนี่ยก็จับ คนมือใหญ่ก็สามารถจับได้นะครับ คงจะเป็นด้วยเหตุผลนี้นะครับ ที่กล็อกตัดออกไปนะครับ ด้านหน้าด้ามนะครับ Gen 4 จะไม่มีร่องแบบนี้นะครับ ร่องแบบนี้นี่เขาบอกไว้ว่าเวลาแม็กมีปัญหาเนี่ยจะได้แบบเอานิ้วเกี่ยวแล้วดึงออกได้นะครับ ซึ่งทำกลับไปเหมือน Gen 1 Gen 2 นะครับ ทางฝรั่งเนี่ยเขาจะเรียกว่า Moon Curve ครับ ซึ่งตัวเนี้ย เอาเข้าจริงๆนะ ถามจริงๆแล้วว่ามันทำมาดีไหมนะ ผมคิดว่ามันใหญ่ไปนะครับ มันใหญ่ไป ซึ่ง ถ้าเป็น 17 เนี่ย เดี๋ยวจะจับด้ามให้ดูนะครับ ถ้าเป็นตัว 17 เนี่ย ท่านสังเกตดูครับ ตรงนิ้วก้อยนะครับ มันจะยังไม่ชิดนะครับ ก็ยังสามารถใช้ได้นะครับ บริหารกลไกได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นตัว 19 เนี่ย มันจะอยู่ประมาณนิ้วก้อยครับ แค่กริปยังเจ็บมือเลยครับ ไม่นับว่าแม็กจะมาหนีบตรงนี้นะ แม็กจะต้องขึ้นมาตบแล้วหนีบตรงนี้นะครับ ซึ่งอาจจะมีปัญหากับบางท่านนะครับ ส่วนตัวเนี้ย ทำให้การ หาบ่อแม็กเนี่ยซึ่งฝรั่งเองเขาก็มีปัญหากันอยู่นะว่า บางรุ่นก็ทำมาโค้งบางรุ่นก็ทำมาไม่โค้งนะครับ 19X ก็ทำเลยมาอีกนะครับ <laughs> เป็นจะงอยเลยมาอีกนะอันนี้กำลังเป็นปัญหาอยู่นะ ซึ่งเขากำลังจะแก้ไขกันอยู่นะครับ แต่หลังๆมาเห็นรุ่นใหม่ๆที่เข้ามาในเมืองไทยจะไม่มี moon curve แบบนี้แล้วนะครับ ทำให้ถ้าสำหรับท่านที่รับรุ่น moon curve นะครับจะหาบ่อแม็กที่ใส่เนี่ยต้องหาบ่อแม็กที่มันปิดตรงนี้ด้วยนะครับ ปิดตรงนี้นะครับมันจะมีรุ่นเฉพาะของมันด้วยนะครับ17 Gen 4 ไม่ได้ผายบ่อแม็กนะครับของเดิมๆนะครับจะไม่ได้ผายบ่อแม็กอันนี้ติดบ่อแม็กไปแล้วนะครับ ถึงได้ผายเท่ากับตัวใหม่ของ Gen 5 นะครับ นั่นหมายความว่าบ่อแม็กรุ่นเก่าเนี่ยไม่สามารถเอามาใส่ Gen 5 ได้นะใครมีบ่อแม็ก Gen 4 เนี่ยเอามาใส่ Gen 5 ไม่ได้นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยผมกำลังจะบอกว่ามันจะเป็นข้อดีนะครับ ข้อดีสำหรับ Gen 5 นะสำหรับคนที่ใช้ปืนเดิมๆไม่ชอบติดบ่อแม็กนะครับ เวลาหันขึ้นมาเนี่ยมันจะเหมือนมีบ่อแม็กขึ้นมาด้วยนะครับ มีบ่อแม็กเล็กๆนะครับ ซึ่งน่าจะช่วยได้นะครับ <laughs> แต่ถ้าจะเอากันจริงๆจังๆก็คงต้องใส่บ่อแม็กนะครับ แต่ก็ช่วยได้ส่วนหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ฝึกมาดีๆ แมกกาซีนของ Gen 5 นะครับ จะมีตัวยื่นมาด้านหน้าแบบนี้นะครับ จะมีตัวยื่นมาด้านหน้าแบบนี้ ทำให้เวลาเอาแมกกาซีน Gen 5 ไปใส่ Gen 4 เนี่ย เวลาจะเอาแมกกาซีน Gen 5 นะครับไปใส่ Gen 4 ต้องเปลี่ยน แผ่นปิดแม็กนะครับแต่แม็ก Gen 4 เอามาใช้กับ Gen 5 ได้เลยนะครับ ใส่กันได้เลยนะครับ อันนี้แม็ก Gen 4 นะ อันนี้แม็ก Gen 5 นะครับแต่แม็ก Gen 5 เนี่ยจะเอาไปใช้กับ Gen 4 เนี่ย ต้องเปลี่ยนแผ่นนะครับไม่งั้นมันใส่ไม่ได้นะครับใส่แล้วมันไม่เกาะนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องของแม็กไปนะครับทีนี้มาดูภายในกันบ้างนะครับ แกะสไลด์กันดูเนาะ Gen 4 ไว้ Gen 4 ก่อนนะ Gen 5 วิธีการถอดประกอบเหมือนกันนะครับ Gen 4 กับ Gen 5 ตัว locking block ใช้ด้วยกันไม่ได้นะครับ ชุดลั่นไกสะพานไกใช้ด้วยกันไม่ได้นะครับ ตัว housing ใช้ด้วยกันไม่ได้นะครับระบบลั่นไกภายในคนละอย่างนะครับ Gen 4 เนี่ยจะเหมือนชุดลั่นไกทั้งหมดนะครับรวมทั้งสะพานไกเนี่ยจะเหมือนกันตั้งแต่ Gen 1 Gen 2 Gen 3 Gen 4 นะครับแต่ถ้ามาถึง Gen 5 เนี่ย ชุดลั่นไกเนี่ยจะไปเหมือน Glock 43 นะครับซึ่งเป็นตัวต้นแบบของ Gen 5 ตั้งแต่ Glock 43 เป็นต้นมานะครับ ซึ่งถ้าเอาจริงๆเนี่ยชุดลั่นไกของ 43 ถามว่าเอามาใช้กับ Glock Gen 5 ได้ไหม ใช้ไม่ได้นะครับ โดยเฉพาะสมอล็อกเข็มเนี่ยใช้กันไม่ได้นะครับ ทีนี้มาดูสไลด์กันนะครับ ภายในสไลด์ อันนี้ Gen 4 นะ อันนี้ Gen 5 นะครับ สไลด์ ดูสไลด์ ดูภายในสไลด์นะครับ เดี๋ยวถอด guide rod ออกก่อนดีกว่านะ มาดูตัว guide rod นะครับ guide rod ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ของ Gen 5 นะ ยาวกว่านิดนึง อันนี้ Gen 4 นะครับ จะสั้นกว่ากันไปนิดนึงนะครับ มาดูลำกล้องซินะครับ มาดูภายในลำกล้องกันนะครับ ตัว Gen 4 นะครับ จะเป็น polygonal นะครับ เป็นเหลี่ยมบิดตัวนะครับ ส่วน Gen 5 เนี่ยจะเป็น Marksman นะครับ เกลียวของ Marksman จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นเหลี่ยมบิดตัวรุ่นใหม่นะครับ จะมี2ชั้นขึ้นมานะครับ เขาบอกว่ายิงดีขึ้นนะ แต่ยังไม่รู้เลยว่าทดลองใช้ยิงจริงแล้วจะเป็นยังไงนะ ปากกระบอกนะครับ อันนี้ Gen 4 นะ Gen 4 จะเรียบนะครับ Gen 5 เนี่ยจะคลาวมาด้วยนะครับ เขาบอกว่าไอ้ตัวที่มันคลาวเนี่ย เวลากระสุนพุ่งออกไปเนี่ย มันจะช่วยดันกระสุนให้พุ่งออกไปได้แรงมากขึ้นนะครับ ถึงเป้าหมายได้แม่นยำมากขึ้นนะครับ เปรียบเทียบลักษณะเกลียวนะครับ พูดกันเอาตามตรงๆก็คือ Gen 5 น่าจะดีกว่านั่นแหละนะครับ มาดูภายในสไลด์นะครับ ภายในสไลด์เหมือนกันนะครับ แต่เข็มไม่เหมือนกันนะครับ เข็มเอามาใช้ด้วยกันไม่ได้นะครับ เข็ม Gen 4 จะเป็นอีกอย่างหนึ่ง Gen 5 จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ สมอล็อกเข็มแทงชนวนไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นของ Gen 1 Gen 2 Gen 3 Gen 4 นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้กลมๆ แต่ถ้าเป็น Gen 5 เนี่ยจะเป็นเหมือนลูกรักบี้แบบนี้นะครับ สมอของ Gen 5 17 19 เอาไปใส่กับ 43 ไม่ได้นะครับ หน้าตาเหมือนกันแต่ความยาวไม่เหมือนกันนะครับ สรุปสุดท้ายนะครับ ชุดสไลด์เปลี่ยนกันไม่ได้ ลำกล้องและ guide rod เปลี่ยนกันไม่ได้นะครับ ตัวเฟรมชุดลั่นไกก็ใช้ด้วยกันไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อสรุปของทาง NEORNEE Tactical นะครับ วันนี้ NEORNEE Tactical ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ